Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมน้องๆเด็กๆเขาสนุกกันใหญ่เลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยคงคิดว่าบรรยากาศแบบนี้กิจกรรมแบบนี้เนี่ยสไลด์ลงมาแบบนี้เนี่ยนะคะที่เป็นหิมะหรือว่าน้ำแข็งเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นที่ต่างประเทศเท่านั้น แต่ไม่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เอและทีมงาน Fud Fid Fo Fi อยู่กันที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ มากันได้เลย Snowtown Bangkok ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยค่ะ แต่สำหรับใครที่มีโอกาสได้ไปเล่นสกีที่ต่างประเทศนะคะเออก็มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจที่เราจะต้องเจอเมื่อไปเล่นสกีกันดีกว่านะคะ นี่เลยคำแรก ถ้าใครเคยเห็นคำนี้นะนี่ จริงๆแล้วเนี่ยมาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะจะจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ package package นั่นเองค่ะ ซึ่งบางแห่งเนี่ยก็จะรวมค่าเล่นสกีไปด้วยค่าอุปกรณ์ไปด้วยนะคะ พร้อมกับค่ากระเช้าที่จะขึ้นไปเล่นสกีลงมาด้วยนะคะ ค่ารถไปกลับอีกด้วยแหละค่ะ เป็น package ไปเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีคำว่า piste คำนี้เนี่ยนะคะจะหมายถึงลู่สกีค่ะในต่างประเทศเนี่ยนะคะก็จะแบ่งระดับของลู่สกีเนี่ยไว้ สี่ ระดับด้วยกัน สี่สีเลยนะคะ แบ่งแยกกันเลยชัดเจน ซึ่งต้องเลือกเล่นให้เหมาะสมกับตัวเรานะคะ ถ้าเราเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยเราก็ต้องเลือกเล่นเป็นสีเขียวค่ะ เพราะว่า slope เนี่ยมันจะไม่ค่อยชัน มันจะง่ายกว่าหน่อยนะคะ แต่ถ้าเริ่มคล่องแล้วนะคะ ก็ไปเล่นในระดับสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ที่ลานที่มันจะยาวแล้วก็ชันมากยิ่งขึ้นนะนะคะ ซึ่งถ้าใครเก่งเก่งแบบเก่งมากๆกันแล้วเนี่ยนะคะ เราอาจจะไปเล่นกันแบบ off piste ก็ได้นะคะ ซึ่งการเล่นแบบนี้ถือว่าเสี่ยงมากๆเหมือนกันค่ะ การเล่นแบบ off piste เนี่ยก็คือการเล่นสกีในสถานการณ์ที่ไม่ใช้ slope ในสกีรีสอร์ทนะคะ ก็คือจะไปไหนก็ไปเองเลยนะคะ ซึ่งทางฝั่งอเมริกาจะเรียกการเล่นสกีแบบ off piste นี้นะคะว่า back country skiing backcountry skiing not for me thank you I'll stay on the bunny slopes วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วขอบคุณค่ะ ซี ที Bright Holding ที่สนับสนุนรายการ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ด้วย Snowtown Bangkok ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้เข้ามาเล่นสนุกกันในบรรยากาศที่มันเย็นจังเลย แล้วก็สนุกสนานมาก ๆ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.